เรากินอะไรดีวะ ไปกินลาบ ไป
สวัสดีครับผม วันนี้พวกผมก็อยู่ที่ร้านนิยมลาบนะครับผม
แนว แกงอ่อมนะครับ
อืมเป็นไงครับผม
อืม
แซ่บครับแซ่บอ่า นะครับ วันนี้หัวไม่มือแดงครับ
Wow.
ปัดเถอะ
เหมาะขนาด
เป็นไงครับรสชาติ
เป็นสินละ
เป็นไงเป็นไง
อร่อยครับ เอาห้องอย่างก็ไส้ย่างอะ
ไส้ย่างครับผม
ไส้ใหญ่
กินอะไรครับคุณกินอะไร
ครับผมไส้ย่างนะครับผม จิ้มกับน้ำจิ้มครับผมจิ้มแจ่ว
เป็นไงเป็นไงรสชาติครับ
เหมาะขนาดครับผมอร่อยครับผม
อุ้ย
น่ากินมากเลยครับ
อ่าเต็มปากเต็มคำเพื่อน อือหือ อ่าอยากอยากกินผักนะครับ
เอาน้ำ
หัวแล้วครับน้ำพริกครับ อือหือ
อุ้ยน้ำพิมพ์สีแดงก็มือสั่นเนี่ย
แซ่บอะอย่างแซ่บอะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ ก๊วยก๊วยลาบหมูครับผม ของหวานครับ
รู้ดีรู้ดีน้อง
ฮะ ขอด้วยครับผม <laughs> ลูกครับผมลูกดิบครับผม ลูกหมูครับ
คุณอธิบายรสชาติหน่อยดีครับ
มีความ นัวนัวเค็มเค็มหวานหวานๆครับผม
อร่อยสุดๆนะพี่น้อง
จูบจูบหัวไม่มีมือโชว์หน่อยได้ไหมครับ
นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
<laughs>
ครับแม่แม่แม่ ครับ
อาเท้า
นี่ ครับ
Wow.
ลูกลูกลูก ลูก คำโตๆคำโตๆ
รีวิวรสชาตินะครับ
อืม อร่อยหวาน ไม่เค็มไม่มัน อร่อยดี
อ่ะขอปะทะโต้
ยังแซ่บอ่ะ ผักกับผักกับ
แค่ได้สั่งข้าวเพิ่มเหมือนเพื่อน
แน่นอนครับเพื่อน เราเราไปสั่งข้าวเพิ่มกันนะครับ
ลองดู
ครับ
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นลูกครัวนายมานะครับเส้นหมี่แล้วก็มีใบมะกรูด
ใบแค่นี้เหรอครับมันรู้
มี มีเขานะครับมีเขา วิธีการกินนะครับ ถอกใส่นะครับ ถอกใส่อีเลยนะครับโอ้โห
โอ้มือสั่นแต่ว่า
สงสัยถ้าจะหิวนักนะครับ
<laughs>
ต่อไปเราเปล่งกลางโคนเลยนะโคเลโคเลนะครับ เยี่ยโขโคแก้ว ของมากเนี่ย
อันนี้ใส่เยอะไปนะครับ
อันนี้ใส่ใส่ใส่เยอะใส่เยอะไปหน่อยนะครับ
จริงควรใส่ทีละนิดนะครับค่อย
ผมหกเยอะจังวะ
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ อะไรเนี่ยเหรอ
ค่อยๆนะครับค่อยๆโอ้ย
เราต้องคนจนมันเป็นไงครับ
จนมันแดงๆครับแล้วก็มันก็จะอร่อยครับ
คนจนมันเข้ากันหมดนะครับ
ใช่ครับ หรือว่าแบบชมพูอองตองนะครับ
<laughs> อ่องต้องเลย
นี่นะครับจัดครับ
จัดไปครับ อื
อื
ม
มโคตรหวาน
ฟิวครับคุยล่ามให้ดูหน่อยครับผม
นี่ครับไม่ลดแข่งเฟืองครับผม
นี่
นี่
คำโตๆครับ
นี่ครับ
ใส่เขาเลยครับ
นี่ครับ
Wow.
แลบนี่สุดยอดครับอร่อยมากครับ
อื้อหือ
ลูกนะครับลูก
รู้รู้กินรู้นะ
ลูกกินลูกนะครับ
ดูนะดู
อร่อย
ครับโอ้โอ้
นี่ปากเลยโถส้วมมันเนี่ย
ก๊วยก๊วยลาบหมูครับผม
<laughs> ไอ้ปาล์มครับไอ้ปาล์มใส่ไส้นะครับ
ลูกครับผมลูกดิบครับผม
จิ้มเข้าไปครับโอ้โห
ลูกหมูครับ
งับ อื้อหือ
อธิบายรสชาติหน่อยดีครับ
ช่างวันครับช่างวัน
มีความ อะไรนะแกงอ้อมแกงอ้อม
แกงอ่อมครับ
มีความเค็มๆหวานๆครับผม
Wow.
นี่อ่อมวัวนะครับไม่ใช่อ่อมหมาครับ
อร่อยสุดๆนะพี่น้อง
เอาหมาใส่ จูบจูบหัวไม่มีมือโชว์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวก่อนนะครับครับมามามาครับแกงอ่อมครับผมนี่แกงอ่อมนี่ เป็นแกงอ่อมเนื้อครับ อันนี้เครื่องในครับ อันนี้เป็นเนื้อครับผมนี่เนื้อ
พักนี้มีอย่างพ่องครับไอฟิว
อันนี้ อันนี้จะเป็น มะขูดครับผม
กูดนะครับ
อันนี้ตะไคร้ครับ
ตะคอย
อันนี้ปอดมันครับ
โอ้โหรีวิวละเอียดยิบ
นี่ครับนี่เอ็นมันครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้ไม่ใช่อันนี้ตับครับอันนี้ตับตับ
จานเลยคำโตๆไปจานเลยเข้าปากเข้าปากเข้า
จัดสักคำครับ
ครับ
ปากเข้าปาก อืมหวานเจี๊ยบ
นุ่มเลย
สุดยอด
เห็นอาหารเยอะขนาดนี้ค่าเสียหายก็ไม่เยอะนะครับเก้าร้อยกว่า
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
อ่าไป
กระโดด
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time.